ห้าคนที่มากรุงเทพเนี่ยนะครับ สามคนเป็นเด็กวัยรุ่นขังอยู่ที่กองปราบ ผมได้ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการกองผู้บังคับการกองปราบ เมื่อวานนี้และได้พบเช้านี้ ไอ้สามคนนี้ บอกว่า ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย นะฮะ เห็นแล้วตัวมันพูดตรงได้แค่คนกวาดถนนอ่ะมันเอามา ไอ้ตำรวจกองปราบที่มันขังมันยังขำเลย แล้วก็บอกว่ามาฟ้องข้อหาอะไรมามาฝากขังแบ่งแยกดินแดนเป็นกบฏเป็นอ้างยี่ ทำลายทรัพย์สินของราชการแล้วผมก็ได้สอบข้อเท็จจริงแล้ว ถูก รัดมือ รัดคอ ทุบ แล้วก็ มีแผลอยู่ ถูกซ้อม มันบอกว่าผมต้องทำทุกอย่าง ขอให้อย่างเดียวไม่ตาย สองอีกชุดหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนนครบาล คนคนนี้ก็คือผู้ใหญ่หน่อย ไอ้วัยรุ่นนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรเนี่ยสามคน แต่ผู้ใหญ่เนี่ย ห้าสิบสี่คน สี่สิบสามคน ขังอยู่ที่ เรือนจำไอ้ตำรวจนครบาลบางเขนน่ะ ที่อ้างว่าเป็นหัวหน้า มันบอกมันถูกซ้อม เยี่ยวใส่ปากมันอ่ะให้มันนอนแล้วเยี่ยวใส่แล้วเอาตีนขอโทษนะมันเอาตีนลูบหน้า นี่คือทำกับผมครับร้องไห้เป็นวักเป็นเวรเลย ผมก็ไม่รู้ไอ้โจรขนาดนี้มัน หมดถอดหัวใจไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ได้รับ ผมอยากจะฝากถึงรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยนะ ท่าน อยู่ข้างหลังเนี่ยผมบอกเลยผมเคารพท่านอาจารย์มนอนะ แต่ว่าอย่าไปฟังเขาว่ารับสารภาพผมว่าความเนี่ยผมควักกระเป๋านะครับผมไม่ได้ค่าจ้างจากมันนะ แต่ผมนอนไม่หลับว่าพี่น้องผมถูกรังแก แล้วก็ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมส่งนามบัตรให้เลยใครจะสอบสวนบอกหาทนายเลย อย่าไปให้กันพอแล้ว